เอาละครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Ra King Go ในทริปนี้ผมจะเดินทางไปยังจังหวัดแพร่ด้วยรถไฟด่วนพิเศษ Special Express ขบวนที่เจ็ด คันนี้นี่เอง และจุดหมายปลายทางที่ผมจะลงก็คือสถานีบ้านปิน โอ้โห จะตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น <laughs> อ้าว ก็ตื่นเต้นสิครับ เพราะนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมจะเดินทางไปยังสถานที่แห่งนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยเมื่อขึ้นมาบนขบวนก็เดินกันไปยาวๆเลยครับ เพราะว่าที่นั่งของผมเนี่ยอยู่ท้ายสุดของขบวนนี้เลย โดยคุณจะสังเกตเห็นว่าผู้โดยสารวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าบางตาเลยนะ แต่ว่าส่วนตัวผมแล้วอ่ะชอบนะ คนน้อยๆแบบนี้มันสบายดีครับนั่งไปสักพักเดียวก็มีพี่เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจตั๋วผมก็ยื่นตั๋วที่ผ่านการซื้อแบบออนไลน์ เป็นไง ทันสมัยปะล่ะ แค่ capture หน้าจอ แล้วยื่นให้พี่เขาดู ก็พอแล้วสำหรับการนั่งรถไฟขบวนนี้เราไม่ต้องเตรียมอาหารแต่อย่างใดนะ เพราะว่าเขาเตรียมอาหารไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว มาดูกันซิว่ามีอะไรให้เรากินบ้างเนี่ยเริ่มแรกก็จะมีขนมปังสองห่อนะ แล้วก็จะมีเป็นกับข้าวจากปุ้มปุ้ยนะ อันนี้เป็นข้าวสวย อันนี้เป็นกับข้าวมีสองอย่าง แล้วก็มีขนมผิงนะ เอาไว้เคี้ยวเล่นแก้เซ็งนะ แถมด้วยน้ำเปล่าอีกหนึ่งแก้ว มาลองชิมกันดูดีกว่า อืม โอ้โห ขนมผิงอร่อยเว้ย คำที่สอง ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ยำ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  ให้มาตั้งสองชิ้นจะกินหมดไหมเนี่ย กินขนมยังไม่ทันหมด ก็มาถึงแล้วยังเมืองลพบุรีรู้ได้ยังไงว่าคือลพบุรี อ่านป้ายเลย เฮ้ย ใครเขาอ่านป้ายกัน เห็นพระปรางก็รู้แล้วว่านี่คือลพบุรีนั่งกันไปพักใหญ่ๆ เราลุกไปสำรวจห้องน้ำกันดีกว่า ประตูก็แบบว่าอัตโนมัติ แต่ว่าไม่ออกครับ ต้องใช้อัตโนมือของพี่ ของพี่เจ้าหน้าที่ผู้หญิงนะ โห แรงดีมากๆ มาเข้ามาข้างในห้องน้ำดีกว่า นี่คือห้องน้ำเป็นแบบนี้ บรรยากาศก็ เรโทรดีนะฮะ โชว์หน้าตัวเองนิดนึง แล้วก็โชว์วิว นี่เป็นการเข้าห้องน้ำแบบซีวิวเลยครับ มีทั้งวิว มีทั้งลม เต็มๆ เหตุผลสำคัญที่ผมเลือกเดินทางด้วยรถไฟเวลากลางวันก็เพราะว่าผมต้องการที่จะนั่งรถไฟมาเพื่อชมวิวนะครับ และจุดที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของเส้นทางสายนี้ก็คือบริเวณที่เลยจากสถานีเด่นชัยไปแล้ว ตรงนี้ชื่อว่าแก่งหลวงนั่นเองนะ เชิญรับชมบรรยากาศแก่งหลวงได้เลยครับ ถัดจากการชมวิวแก่งหลวงไปก็จะเป็นสถานีปลายทางของเราในครั้งนี้แล้วนะ นั่นก็คือสถานีบ้านปิน ซึ่งเราใช้เวลาเดินทางทั้งหมดราวๆเจ็ดชั่วโมง เราก็มาถึงแล้วยังสถานีบ้านปิน โอ้โห เล่นเอาเมื่อยเหมือนกันนะครับ นั่งรถไฟยาวๆถึงเจ็ดชั่วโมงนี่ แต่ว่าไม่เบื่อเลยนะ มันเพลิดเพลินด้วยวิวที่สวยงามสองข้างทาง เป็นวิวที่เราไม่ได้พบเห็นกันบ่อยนัก สถานีรถไฟบ้านปินเป็นสถานีรถไฟที่มีอาคารมีเอกลักษณ์โดดเด่นด้วยศิลปะยุโรปที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี เป็นสถานีรถไฟแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยเลยนะ ที่สร้างด้วยสไตล์แบบบาวาเรีย โดยผู้ก่อสร้างเนี่ยเป็นชายชาวเยอรมันนะ และเป็นคนเดียวกับที่สร้างอุโมงค์ขุนตาลด้วยนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้สนใจประวัติศาสตร์อะไรมากมายนะ ผมมาที่นี่เพราะว่า สถานีแห่งนี้มันสวยนั่นเองนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่น่าประทับใจไม่แพ้สถานีรถไฟเลยนั่นก็คือต้นไม้ยักษ์ที่อยู่ด้านหลังสถานีรถไฟนะ โอ้โห มันช่างใหญ่โตแล้วก็มีมากมายหลายต้นอะไรเช่นนี้ ผมไม่แน่ใจว่านี่คือต้น ก้ามปูหรือเปล่านะ ถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกัน เรียกได้ว่ามีเยอะแยะมากมายอลังการเลยทีเดียว ในทริปนี้ผมได้เดินทางมาเห็นสถานีรถไฟและก็ได้มาเห็นต้นไม้ยักษ์แบบนี้ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าเหนื่อยของผมแล้วนะครับ เดินไม่ห่างจากสถานีรถไฟก็เจอกับศาลเจ้านะ ผมก็ได้คุยกับชาวบ้านแล้วเขาก็บอกว่าสมัยที่สร้างทางรถไฟเนี่ยก็มีคนจีนมาขายแรงงานนะ แล้วเกิดเป็นชุมชนชาวจีนก็เลยสร้างศาลเจ้าณที่แห่งนี้ด้วยนะครับ เดินมาจนถึงปากทางติดกับถนนใหญ่ก็เจอกับวัดโพบุปผาราม ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ของชาวบ้านแถวนี้นะ เดิมทีเนี่ยมีชื่อว่าวัดปินลอง ซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่า สองร้อยห้าสิบ ปี ค่ำคืนนี้ผมยังไม่ได้ที่นอนเลย เดี๋ยวจะไม่มีที่ให้นอน มาแวะไปที่โฮมสเตย์ที่อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟที่ผมหมายตาไว้แต่แรกกันดีกว่า
สวัสดีครับ
เจ้า
มีที่พักไหมครับ
เพราะว่าช่วงนี้ไม่รับลูกค้าเลยอ่ะคุณมาแล้ว
<laughs>
ก็ไม่อยากให้เสียกำลังใจเนาะ
ครับผม
อ่าก็ก็ตามนั้น
ได้ครับ
ได้อยู่
ได้ครับ คิดราคายังไงเหรอครับ
เออ คิดห้องละแปดร้อยมีอาหารเช้าให้
อ๋อห้องละแปดร้อย มีอาหารเช้าให้นะครับ
อยู่สองคนกับแฟนหมายถึงว่าช่วงนี้
อ๋อครับ ช่วงนี้ใช่ไหมครับ
ไม่เออไม่ไม่ได้ดูแลบ้านเลยเนี่ย เนี่ยคือไม่ได้ปูผ้า
<laughs> ครับ
แค่ไม่ได้ปูผ้าแค่นั้นเอง
อ่าฮะ
อาบน้ำก่อนไหมหรือว่าไง
เดี๋ยวผมเลื่อนไปกินข้าวก่อน
อ๋อเหรอ
ฮัลโหล สวัสดียามเช้าครับ โอ้โห เมื่อคืนนี้นอนอย่างสบายเลยนะ แถมด้วยความหนาวเหน็บ สิบหก องศานะ เรียกว่าแทบไม่อยากจะตื่นเลยนะ แต่ก็ต้องตื่นครับ เพราะอะไรครับ ผมขยัน เปล่าครับ เพราะพี่ไก่ข้างบ้านที่ขันไม่หยุดเลยนะ โอ้โห ตีห้าครึ่งนี่ก็บอกเอ๊ะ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  โอ้โห ตื่นดีกว่าครับ แล้วก็มาเดินถ่ายรูปเล่นที่สถานีบ้านปินยามเช้าแห่งนี้กันดีกว่า สถานีบ้านปินยามเช้านี้ต้องบอกเลยนะว่า โอ้โห บรรยากาศมันดีมากๆเลยนะ ทั้งอากาศที่เย็นสบายและก็แสงแดดอ่อนๆยามเช้านี่เกินจะบรรยายจริงๆครับ ต้องขอขอบคุณพี่ไก่นะที่ปลุกผมขึ้นมานะ เดี๋ยวกลับไปจะจัดรางวัลให้เป็นข้าวมันไก่แล้วกันนะ ถึงแม้ว่าแถวนี้จะไม่มีต้นพญาเสือโคร่ง แต่ก็มีต้นเหลืองปรีดียาธรไว้ให้เราชื่นชมได้เหมือนกันนะ ช่วงเวลานี้ก็คือการเดินทางไกลเพื่อชมวิวหมู่บ้าน จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันครับ บอกให้เลยว่าประทับใจแน่นอน
ได้เหรอ
และนี่ก็คือสิ่งที่ผมประทับใจนั่นก็คือ ทุ่งไร่ข้าวโพดแบบ กว้าง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะ ถ้าผมไม่ได้เดินเล่น ผมก็คงจะไม่ได้เจอสิ่งนี้อย่างแน่นอนนะ นี่ก็คือรางวัลสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ของผมครับ กลับมายังที่พักเพื่อกินอาหารเช้ากันดีกว่าครับ นั่นก็คือข้าวมันไก่ไทยนั่นเองนะ เป็นข้าวมันไก่สูตรโบราณด้วยนะ โอ้โห รสชาตินี่ อร่อยมากๆ ไก่บ้านนี่เหนียวแน่นหนึบ จนถึงขั้นต้องใช้มือช่วยกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าใช้ช้อนส้อมมันไม่พอนะ ต้องหยิบกินแบบนี้ อื้อหือ อร่อยจริงๆ
ประมาณหกสิบห้าปีประมาณนี้ค่ะ
หกสิบห้าปีนะครับที่เก็บเอาไว้
อ่า จ้ะ
มีอะไรบ้างครับ
เออเนี่ยเนี่ยประมาณประมาณเนี้ย ส่วนมากก็จะใช้ทุกชิ้นอ่ะแล้วแต่โอกาสงานเนาะสมมติมางานอะไรอย่างเงี้ย
ทุกชิ้นเคยใช้หมดเลย อ๋ออันนี้อันนี้ใช้ทำอะไรครับ
อันนี้เดี๋ยววันหลังเผื่อได้เก็บเมล็ดกาแฟ
อ๋อเป็นที่เขาไว้ใส่ไม้กาแฟนะใส่ของ
ใช่ จ้ะ
ข้างหลังเลย
อืมเดี๋ยวรออีกสัก
อ่าโอ้ยแล้วนี่อะครับ นี่นี่อันเนี้ยไม้โบราณเนี่ย
เออบ้านแม่เขาเรียกว่า กวะ
กัว
กวะอืมเออเวลาเขานึ่งข้าวเหนียวเนาะคนสมัยก่อนมีบ้านบ้านหนึ่งเขามีห้าคนสิบคนเนาะมันก็จะเลยใหญ่นึ่งข้าวเหนียวปุ๊บก็เทลงแล้วก็คน
อืม อ๋อ คนข้าวเหนียวบนนี้
ใช่เนี่ยดูบ้านไม้แม่สิ
อืม
เขาทำล็อกแบบนี้เขาไม่ให้ฝุ่นลงมาจากข้างบนไง
อ๋อนี่คือวิธีปิด
ใช่ ไม่ใช่มีที่ไหนนะมีแต่คนมาดูของแม่นะ
อ๋อครับทุกทีจะเป็นร่องอะนะใช่ไหม
ใช่
อันนี้แม่นาคก็เอามือล้วงเข้าไปไม่ได้เลยเออ <laughs> พอเราปิด
ล้วงขึ้นล้วงลงไม่ได้
ถูกต้องปิดรูไปแล้ว
จ้ะ
อ๋อนี่เป็นเทคนิคของบ้านหลังนี้
จ้ะ
ก่อนจะจบในคลิปนี้ก็ขอพาไปดูบรรยากาศของที่พักของผมสักเล็กน้อยนะครับ ที่บ้านปินโฮมสเตย์แห่งนี้ ว่ามีบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง เผื่อคนไหนสนใจก็มาตามรอยกันได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้ แต่ว่าการเดินทางของผมยังไม่จบลงนะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ